วิธีการโหลดแอป Zoom นะครับ ถ้าเป็นของ Android นะครับ กดไปที่ Play Store แต่ถ้าเป็นของ Apple กดไปที่ App Store นะครับ กดที่ Play Store ปุ๊บนะครับ แล้วก็ search คำว่า Zoom มันก็จะขึ้น Zoom Cloud Meeting นะครับ แล้วก็กด Install ครับ รอสักครู่นะครับ ถ้าใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็มีที่ Wi-Fi ก็ดีครับ มันจะเร็ว แต่ถ้าไม่มี Wi-Fi ก็ดูอินเทอร์เน็ตของตัวเองนะครับ เพราะว่ามันประมาณ 32 กิกนี่32 เมกครับผม โอเค นะครับ แล้วรอมัน install นะครับ ก็คือรอลงโปรแกรมนะครับ ถ้าใครลงไม่ได้นะครับ อย่างแรกคือต้องไปดูว่าพื้นที่เพียงพอไหม เพราะบางคนอาจจะมีรูปเยอะหรือแอปเยอะอาจจะต้องลบรูปก่อน หรือว่าเอาโปรแกรมออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็กด Open นะครับ ถ้าสำหรับคนใหม่นะครับ จะลงทะเบียนก็ได้ ถ้ามีGmail หรือว่า Hotmail หรืออีเมลนะครับ แต่ถ้าคนไม่มีอาจจะขอสำหรับคนที่ไม่มีนะครับ ก็คือจดคำว่า join meeting นะครับ join meeting นะครับ แล้วก็พิมพ์รหัสที่จะเข้านะครับ อย่างเช่นตอนนี้อาจจะเข้ารหัสของอันนี้นะครับ 995 655 6789 แล้วก็พิมพ์ชื่อของตัวเองครับไอขออนุญาตพิมพ์เป็นนิรันดร์เนาะนะครับ แล้วก็ถ้าภาษาไทยนะครับ ก็ดูว่ามันจะต้องมีการเปิดวิดีโอนะครับ ก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคำว่า turn off my video นะครับ ก็เปิดเป็น turn off my video นะครับ เพื่อที่จะเปิดหน้ากล้องนะครับ แต่ถ้าไม่เอา turn off แปลว่าปิดนะครับ โอเค ต้องขอโทษทีนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นกดคำว่า join นะครับ มันจะให้ใส่ password นะครับ หรือรหัสผ่านนะครับ ก็พิมพ์นะครับ คือแล้วแต่ละห้องนะครับว่ารหัสจะไม่เหมือนกัน รหัสผ่านก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ของไอก็กดคือ 78 นะครับ โทษทีครับ 789 แล้วกดโอเค